เอา เอา action
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับเมื่อนี้มากับบ่าว ลมช่วยครับหัวหน้าซอยบาซีครับเอาทักทายพี่น้องครับเมื่อนี้มาแล้วอิหยังมื่อนี้ บอกพี่น้องฟังดู
มาเลยครับเด้อจุดเจียวครับเนี่ยจุดเจียวครับมากินน้ำกันนะครับเด้อเนี่ยจุดเจียว
อ่า
คนคนนะครับอืม
อ่า ทุกคนทุกคนทางไกลทางไกล เออ
แมนมาทุกคนแล้วครับ
อ่า
บอกผมก็ให้กินแล้วก็เป็นผู้ละลงทงลงหาผู้ละ
อืม แก่ข้าวไปน้ำ จวด
โอ้หวด
นิดหน่อย วันนี้มีขวดเดียว โอ้ยน้อยๆดอกเรียนไปแต่เจ้า เดี๋ยวฮือ แตะแก้วกัน เอาเอามา บอกแรกให้มัน
นี่ครับบ้านนี่ กินน้ำกันนะครับเด้อ
เอา เอามันถึงไปเลยดอกเดียว เอาอันนี้ยกให้เบิดมือไอ้ซ้ำนี่ละ กินเบิดแล้วเราไปไปบ่กินน้ำ เอ๊ะมานี่มาครับพี่น้อง กับ ผู้เบาซอยภาษีเออ นี่เขาความครับว่าเป็นธรรมดาเลยผักกระไร เด้ มาครับทุกคน อืมบาทที่นี่ ส่งแก้วกันเด้อบาทนี่ ไม่ เอาจัดการเลยห้อง กินของแซ่บ อืมเดี๋ยวมา
มาเลยครับมา กินข้าวนำกัน เนี่ยจุเจียว
อืม โอ้หลวกข้างนี้ นี่ครับ อืม หยุดหยด เอาลองมึงนี่ตับเจ้า นี่ เอาตับเด้อ อ่าดูเลยจุ่ม อ่า
นี่ครับ
อืม
ครับ
ปั๊บ อือเดี๋ยวเขาเจ้าเก่า มา เอาผักมาทั้งผิว เคียงเรา อืม
โอ้เสียบครับ
เดี๋ยวนิดหน่อย นี่ผักซี่ใหญ่ขาด เอา ใส่เขาแล้วเนี่ย อืม เป็นห่วงสุขภาพ อืมเออครับ จุ่มเลยเจอความเขาเลย อืม อืม โอ้ อืมแกง ขมไป
มันนี่
นะ
มันดี
พอดีมั้ย
อืม
อืมพอดี ถ้าพอดีบีบี นี่ขมเกินไป นี่ สามสิบกีบ พันตับ <laughs> อืม อืม เอาเจ้าเจีย ทำจีบไหมเจ้า อืม อืม ของใจพิสารนะเอาเรื่องพี่น้อง
มาเด้อตรงนะ
งอบ่ต้องเกินเพิ่นเขาเหมือน ของอยู่พอ อืม
หมดเท่านั้น โอ้
โน่ อืมโชกเขา อืม
ครับเด้อครับเขาเขา
อืม อืม กินเขาได้กันอยู่ได้นะพี่น้องเอ้ยอืม อืม นี่
กินบ่ได้ก็ ไปบ่ได้แล้วนะ
อ่าดูกินบ่ได้เรียบต้อยน้ำมือรถเนี่ย เอา ซื้อไป อืม สุดยอดเลยอ่ะ อ่าครับ
โอ้เสียบครับ
อืม แล้วเขา เขาปุ่มเลย นี่ ของทำต้น เออ มาใส่ห้อง อืมหนอกคา ของเผ็ด อืม ก็กินอยู่ อืม
โอ้เสียบครับของเสียบอีสานครับ
อืม
ที่นี่ครับจุเจียวครับ
เออ แม่นบาดเดียว จุ่มเลยทำเขาความ อืม ขาโคตรแล้ว อืม อืม ไปอีก ให้เขาไปอืมจกเขาอีก อืม
เขาไว้ครับเขาเขา
อืม สุดยอด เนี่ยผักน้ำครับ นี่ เนี่ยผักพร้อมเนี่ยเนื้อพร้อม จุ่มเลยเนี่ย ยืดยาวไป
หมดเท่านั้นมา
อืม เอาพี่น้องมาทุกคนทุกคน มันนี่มาก็ต้องกินของครับเด้ออืม แล้วนี่ อยู่ป้าเขาโคก เขาป้า ครับ ไปคำยังไงเนี่ยเออเอาอีกเด้อ นี่เท่ทั้งพี่เอา คือเอา ลูกนี่เสียที่นี่แหละจับเอาเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเด้อพี่เจ้าพอเอา
นี่นะครับ เราน้ำกุลครับ
เอออย่าอย่ากินข้าวแซ่บ ว่ามันนั่นนะทำปะนะ นึกเอาไว้ จะไปหนาถือกันมายังเหรอเดีย อืม สี่ศูนย์กับ เนื้อ อืม อืม
โอ้ยมันคักรูบานครับ
นอนนอนถึงแล้วเดีย
เนื้อทั้งกินทั้งไห้ไปเดี๋ยว
อืม อืม ทำยังไงทำยังไง อืม
หมดเท่านั้นครับแซ่บ
อืม
ดาบแซ่บเลยครับดาบหัว
อ่า
จุดเจียวเอา
ลาบแหน่จี
อืม
ใส่ อืมอันนี้เขา ครับโอ้ใส่ตับกันเด้อบัดนี้ จุ่มเลย อืม เจ๊เจ้าอ่ะ อืมไปใส่ ของแซ่บอีสานไป อืม
โอ้ มาตัวนั้นครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วของแซ่บอ่ะ
เรื่องหอดนั่งกินข้าวกันเนี่ย
อืม ทั้งไห้ทั้งกินจี
อืม
อ่านี่ครับเขา ตั้งไว้เลยทางล่างเอาตัว ยิ้มไปเหมือนเขาอ่ะ
ยิ้มแล้วบ้านเนี่ย อืม
อืม ไปกูไป นี่ปุ่มเลยเลย มักสาวปุ่มครับ <laughs> ต้องปุ่มเอา
เห็นอยู่มากิน
อืม
ที่รู้มาส่งน้อง
อ
เอื้
ม
ยครับ
สุดยอด เนื้ออะงัวนี่แหละครับเด้อจี
อย่างว่าครับ
อืม อืม ของแซ่บ โอ้ แบบนี้แม่มันค่อยเข้ากว่า อืมเอาเบิดหลายแล้ว ก็เจออย่างนี้อีกว่า ว่าเอ้ย
มันก็เติกเด้อ
นี่เอา แก้มใส่ผัก ใส่เนื้อ ตอนเปียงๆ จุ่มแจ่ว อืม ว่ามันแซ่บคักอยู่หั่นล่ะครับอืม ใส่กระบอกสองเส้าเข้าไปนี่
โอ้ยหมดตัวนั้นครับ
อืม
อิ่มเลยครับบ้านเนี่ย
อ่าแล้วครับวันนี้ก็ ดีลาพี่น้องแล้วครับอืม
สวัสดีครับ
แซ่บๆมาแล้วเยอะไหมครับสวัสดีครับสุดยอดครับวันนี้ อ่า